ฟังก์ชัน Bass Up มาด้วย อันนี้จะเป็น signature ของตัว Soundcore เลยนะ แล้วมาเทียบกับหลัก 3 4 5 พันบาทเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วกลายเป็นตัวนี้เลยที่ใส่ออกกำลังกายประจำ คือบอกเลยตัวนี้เสียงเบสหนักมากๆ แน่นจัดๆเลย
เป็นไงบ้างได้ยินเสียงไหมอันนี้ใช้หูฟัง R50i มานะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับหูฟังจากแบรนด์ Anker เอ้ย Anker มีหูฟังด้วยเหรอ นี่ก็จะ sponsor by Anker นะครับผมจาก Soundcore นั่นเอง ตัวนี้คือราคาดีมากๆ แต่สเปคโคตรจัดเต็ม ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ของจาก Anker มาก่อนเนี่ยคุณภาพดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จอะแดปเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ power bank ต่างๆ ใช่ไหมเราก็เคยรีวิวไปเหมือนกัน ถึงทุกวันนี้ยังเป็นอุปกรณ์หลักสำหรับชาร์จ
Okay.
device ต่างๆของเราเลยนะ วันนี้มาเจอกับหูฟังกันบ้างดีกว่า เฮ้ย จะ work หรือเปล่าหรือว่าราคาแพงไหมตัวนี้คือราคาดีมากๆ แล้วสเปคโคตรโหด เดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปนะก่อนอื่นมาดูของในกล่องกันหน่อยดีกว่า ก็จะมีตัวหูฟังมีสายชาร์จคู่มือก็จะเป็นไซส์จุกยางนะที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะเป็นไซส์ M ก็โดยตัวหูฟังเขาจะเป็นแบบ in ear ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปแล้วยังหลวมอยู่ก็แนะนำให้เปลี่ยนไซส์นะไซส์ L หรือว่าไซส์ S ถ้าเกิดว่าใหญ่ไป แต่ของเราที่เขาใส่มาให้ไซส์
Okay.
M เนี่ยพอดีเลยนะ ไม่แน่นเกินไปหรือว่าไม่หลวมเกินไป แล้วตัวนี้คือมันเป็น in ear ใช่ไหมแล้วที่สำคัญ Dynamic Driver ใหญ่ถึง 10มิลลิเมตรทีนี้ก็ยิ่งจัดเต็มเรื่องเบสเลย แต่เวลาเราใส่ไปสองข้างแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันอุดไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยนะ อันนี้เขาก็จะมีนี่ฟังก์ชันในการใช้หูฟังข้างเดียวเหมือนกันเพื่อ safety เนาะใครที่ใช้เดินถนน หรือว่าอยากจะใช้ข้างเดียวเพื่อยืดระยะเวลาของแบตเตอรี่เนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน แต่ที่จริงเนี่ยแบตเตอรี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ
Okay.
คือด้วยตัวหูฟังเปล่าๆเนี่ยไม่เกี่ยวกับเคสเนี่ยใช้งานได้ถึง 10 ชั่วโมงเลยโคตรโหด และถ้าเกิดว่าใช้คู่กับเคสชาร์จมาเต็มทั้งคู่นี่ 30 ชั่วโมงยาวๆไป โอเค มาดูตัวพัสดุหูฟัง R50i กันหน่อย แน่นอนด้วยราคานี้มันก็จะต้องเป็นพลาสติกเนาะแต่ว่าผิวดีไซน์หรือว่าความโค้งมนคือทำมาได้ดีเลยนะ แล้วด้วยตัวหูฟังเนี่ยที่อาจจะคล้ายๆกับแบรนด์ผลไม้ใช่ไหมนี่ แต่ว่าจะไซส์มินิกว่านิดนึงนะ คือทรงเนี่ยมันจะเข้ากับหูเนาะนี่ใส่ไปปุ๊บแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยก็ไม่ปวดหูหรือว่าไม่รู้สึกรำคาญเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ in-ear ก็ตามใส่ได้ทั้งวันอะไม่มีปัญหาเลยตัวนี้ มาต่อที่เคสชาร์จกันหน่อยดีกว่า เขาจะเป็น Type C มีสายมาให้ ชาร์จแค่ 10 นาทีเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ถึง 2 ชั่วโมงเลยนะเผื่อลืมชาร์จมา ก็ไม่มีปัญหาเลยเขารองรับ fast charge อยู่แล้ว ชอบความที่เขาเป็นตลับอันเล็กๆ พกพาง่ายแล้วก็แบบฟิตมากเลยอะเนี่ย แล้วแม่เหล็กก็คือดูดโคตรแรงเลย มาดูไฮไลท์ของเขากันหน่อยดีกว่า เขาสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Soundcore ได้ด้วยนะ ด้วยความที่เขาเป็น in ear เนี่ยใส่ไปแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมยัดเข้าไปนิดนึงนะ เพราะเขาจะซีลรูหูเราเลยแบบไม่มีอะไรลอดผ่านไปได้เลย
Okay.
มาดูที่แอปของเขากันหน่อยดีกว่า ก็ Soundcore นั่นเองของเราเนี่ยก็เชื่อมต่อมาเรียบร้อยแล้ว ก็แค่เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็กด add device แค่นี้เองนะ มันก็จะ pop up มาให้อัตโนมัติเลย ไฮไลท์ของเขาอันแรกตัวนี้เขาจะมี preset ตัว sound มาให้เนี่ย 22 แบบหมวดหมู่แรกเลย Equalizer ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยมาเล่นเรียบร้อยแล้ว จะกดตัวฟังก์ชัน Bass Up มาด้วย อันนี้จะเป็น signature ของตัว Soundcore เลยนะ driver ขนาด 10มิลลิเมตรยังไม่พอจัดเต็มสุดๆ ตัวนี้เราลองฟังเป็นที่เรียบร้อย จะเปิดให้เพื่อนๆฟังมันก็อยู่ที่ไมค์ที่เราอัดเสียง แล้วก็อยู่ที่ลำโพงที่เพื่อนๆเปิดอีกนะ มันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับของจริงที่เพื่อนๆฟังอยู่แบบตอนที่เราฟัง In-ear ของเขาเนี่ยเสียงเบสมันค่อนข้างมาเยอะอยู่แล้ว แล้วคือมันตุบๆอยู่แล้วอะขนาดเราเปิดแฟลชหรือว่าเปิดทั่วไปเปิดคลาสสิกเสียงเบสยังเยอะมากๆเลยนะ เขาถึงมีฟังก์ชัน reduce bass มาให้ด้วย เผื่อใครไม่อยากจะให้มันกระหึ่มเกินไปนะ
Okay.
คือบอกเลยตัวนี้เสียงเบสหนักมากๆ แน่นจัดๆเลย เดี๋ยวขอใส่หูฟังข้างเดียวก่อนแล้วกัน กลัวพูดดังเกินไป ตอนนี้ตัว Equalizer เนี่ยใช้งานไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราเนี่ยใส่ข้างเดียว แล้วก็ด้วยความที่เขาสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปใช่ไหม ทีนี้เราก็มา control เองได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแตะหนึ่งครั้งให้เล่น Play Pause ไปข้างหน้า วางสายรับสาย หรือว่าจะเรียก Assistant อะไรอย่างเงี้ย คือทำได้เยอะมากๆเลยนะ เขาจะ touch control ได้ 3 แบบ Single Double แล้วก็ Tap and Hold นะครับผม แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยเราก็มาเลือกได้อีก จะให้มันเป็นคำสั่งอะไรเนาะ คือตรงนี้ Custom ตามที่เราต้องการได้เลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวานั่นเองเนาะ นี่ อย่างเราเนี่ย Tap and Hold ก็จะเรียก Assistant มาเลยใช้งานง่ายมากๆ กราฟิกมาให้ด้วย ก็จะเป็นการแตะที่ตัวโลโก้นะ มันก็จะมีตัว Assistant เด้งขึ้นมาเลย อันนี้ก็สั่งงานบ้าน Smart Home แบบเราได้ง่ายๆเลย โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นตัว Find Device กับ Game Mode แต่ลืมถอดออกมาจากหูก่อนนะ โอ้โห เคยอยู่ อื้อเลย เขาก็จะเล่นเสียง max ที่สุดเท่าที่เราจะให้เราหาเจอ แต่ที่ไฮไลท์เลยก็จะเป็น game mode นั่นเองนะครับผมด้านล่าง ด้วยตัวนี้ default ของเขาเนี่ยจะเป็นบลูทูธ 5.3 อยู่แล้ว ก็เทคโนโลยีล่าสุดเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้delay น้อยมากๆ หรือว่าแทบจะไม่delay เลยเนี่ย ก็อย่าลืมมาเปิดฟังก์ชัน game mode ตรงนี้ด้วยนะ เขาก็จะบอกมาเลยว่าจะลดตัว latency แล้วก็ enhance พวก footstep แล้วก็ voice คือแยกออกมาได้เลยนะ แต่มันก็อาจจะยังมีdelay อยู่นิดหน่อย ก็ด้วยความที่เขาเป็นแบบไร้สายหรือว่าบลูทูธแต่ว่าน้อยมากๆแล้วนะ คือเอาไปเล่นเกมยิงปืนเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วกลายเป็นตัวนี้เลยที่ใส่ออกกำลังกายประจำคือไม่หลุดง่ายแล้วมันฟิตมาก แล้วใส่นานๆจะมีปัญหาหรือเปล่านี่ in-ear ไม่ปวดหูเลยเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยรูปทรงเข้ากับใบหู คือใส่ได้ทั้งวันแค่หาจุกยางที่มันพอดีกับรูหูของเราแค่นั้นเลย ใครที่อยากจะได้เบสหนักๆแนะนำตัวนี้เลยขนาดยังไม่ไป boost ในแอปนี่ก็เอาเรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบสั่นๆเนี่ยก็สามารถไปลดเสียงเบสในแอปได้เหมือนกัน ก็ด้วยความที่เรามีตัวหลักเป็น AirPods Third Generation อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เลยอยากจะเอาไปใช้ที่ทำงาน หรือว่าจะเอาไปใส่ออกกำลังกายใส่วิ่งเนี่ย คือตัวเก่าของเราเนี่ยมันไม่ใช่ in ear ถ้าเกิดว่ากระโดดเชือกหรือว่าวิ่งหนักๆอะไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เป็น in ear fit หลุดยากกว่าแน่นอน แต่เอ๊ะเรื่องเสียงต่างกันมากหรือเปล่า 500 กว่าบาท 580อ้าวราคาหลุดซะแล้วอ่ะบอกก่อนเลยตัวนี้คือราคาดีมากๆ แล้วมาเทียบกับหลัก 3 4 5 พันบาทเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบ in ear ของเรามันไม่ใช่ in ear เนาะตัว third generation อันนี้มันก็จะใส่ค่อนข้างสบายนะครับผมก็เป็นปกติอยู่แล้วแต่เขาเนี่ยไม่สามารถเลือกไซส์ให้เปลี่ยนขนาดเนาะก็หมุนๆเอาหน่อยแต่ว่าตัวนี้คือเรื่องเสียงเนี่ยมันดีมากเลยนะเบสก็จัดเต็มตามราคา แต่พอมาฟังตัว
Okay.
R50i แล้วเนี่ยแยกแทบไม่ออกเลยนะ คือเบสแน่นเบสจัดเต็มเหมือนกัน ก็ด้วยความที่เขาเป็น in-ear เนาะแล้วก็มันจะตัดเสียงจากภายนอกเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบ in-ear แบบแฟนเราเนี่ยไม่ชอบเลยนะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะตรงนี้ แต่บอกเลยเรื่องเสียงเนี่ยคือไม่แพ้กันเลย แล้วเอาไปคุยสายสนทนาหรือไม่ได้เป็น professional ด้านเสียงเนี่ยใช้งานทั่วไป work หรือเปล่า
ฮัลโหลสวัสดีครับเป็นพัสดุมาส่ง
ฮัลโหล วางไว้ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย เป็นไงบ้างได้ยินเสียงไหมอันนี้ใช้หูฟัง R50i มานะ
ได้ยินเสียงชัดมาก
เออนี่ก็ได้ยินชัดมากเลยอันนี้เปิดลำโพงอยู่ไหมเอ่ย
ใช่
ครับขอบคุณครับ
ได้ยินชัดเจนเลย อันนี้ต้นทางเนี่ยเสียงจากตัว R50i นะ ของเธอเสียงเป็นไงบ้าง เสียงชัดปกติเหรอ อันนี้ขนาดเปิดพัดลมเป่าโคตรแรงเลยนะ ได้ยินเสียงพัดลมฟู่ๆไหม อ๋อ รู้ว่ามีเสียงบางอย่างนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบว่าอยู่กลางทะเลมีคลื่นอะไรขนาดนี้ไม่มีเลยใช่ไหม โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีเลยนะครับ ประมาณนี้ คุยสายนี่เสียงชัดเจนเลยนะไม่ว่าจะเป็นปลายทางที่เราพูดผ่านไมค์ของ R50i เนี่ย หรือว่ารับเสียงจากต้นทางก็ได้ยินชัดเจน เพราะว่าเขาเนี่ยมีไมค์มาถึง 2 อันเลยต่อข้าง รับเสียงได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกด้วย และนี่ก็เป็น True Wireless R50i Soundcore by Anker ราคาแค่ 580 บาท แต่จัดเต็มมากๆ Bluetooth 5.3 กันน้ำ IPX5 เอาไปวิ่งตอนฝนตกเนี่ยได้เลย แต่อย่าใส่อาบน้ำว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ ถือว่าคุ้มมากๆต่อแอปได้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้แบบเสียงเบสแน่นๆ ปรับแต่ง Equalizer เองก็ได้ หรือว่า preset ที่เขามีมาให้ 22 แบบ คือจัดเต็มมากๆ เราใช้งานมาแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยก็คือชอบเลย แต่ว่าแน่นอนเป็นแบบ in-ear นะ เสียงดีๆเบสแน่นๆ ตัวนี้เลย โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย